สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะเนาะครับช่วงนี้ลงทางเลยครับ ขี่มาทางดำดีดีดีๆครับพี่น้อง มาพ่อทางแดงครับพี่น้องผู้ตันนาอีกครับ
ไปว่าว่าหลงทางกันดี
อืม
เว้าว่า
จักสิ
มา
จักสีสอดใช้ครับพี่น้องเอ้ยผุ่นผู้กับตันนาครับ
มาสำรวจถนนก็บ่ว่าได้เนี่ย
อืม
เว้าว่าหลงทาง
ช่วงนี้ก็ ทางแดงครับทางแดงทางดำมืดครับเหลือแต่ทางแดง อืมบ่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ทาเด้อครับพี่น้องเด้อ
เบิ่งแนวผู้น่ะสิ
อืม มาเบิ่งภูครับเบิ่งภูเบิ่งผาครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งทางหลวงชนบทเนาะครับพี่น้องจากเพิ่นสิไปสอดบ้านใดนะครับ อืมก็ได้ถามพี่น้อง อยู่ทางมาตลอดเนาะครับใครแต่ว่ามีลักไฟใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ พอได้
โอ้ห่าง
อันนี้
แม่ปลูกกระแตเลย แม่ตกไป
เมาแล้ว
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นปลา หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกระบาลเป็นทุน เงินทองหามาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน เย็นยำตะวันร้อนๆเราได้พักผ่อนสำราญอุรา ค่ำลงแล้วพบกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกร่วมกัน ยามงานนั้นเราทำตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมไพร กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้นไม่รุ่งเรือง ไม่คิดจะเฟ้อจะฟุ้งเฟื่องถึงเมืองแดนศิวิไล กลางคืนเราชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ป่าดงรำดงไว้ทรัพย์ในดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
เนาะครับมาเบิ่งปลายางเพิ่นครับโอ้ยงามเด้อครับเด้อ
โอ
ปลายางเด้อรุ่นเดียวกันนี่เนาะ
้ ลมรื่นดีขนาด
อืม
อืม
เนาะครับมีภูมีผาเนาะครับพี่น้อง ธรรมชาติอีสานบ้านนาเฮาเนาะครับ
ก็เดี๋ยวมีวัดทางนี้เนาะในภูเนาะ
อืมบ่
น่าจะมีวัดมีหยังอยู่
เขาก็บ่ให้ขึ้นไปอยู่แล้วผู้ใหญ่เอ้ย
เออ ก็อยู่แถวตีนแถวเตินมันนี่แหละ
อืมครับ ภูครับ
ในวัดอยู่ในบ้านก็มีอยู่เนาะ
ห่างจากทางนี่ก็ประมาณจัก เห็นว่าไปสิโลนึงบ่ได้เข้าไปหาตีนภูนะ
โอ้ยสิให้เว้าบ่
ฮอดอยู่บ่ฮอดอยู่บ่
ฮอดแล้ว
ว้าย พาบ่เนาะแหนมเบิ่งจ้อๆหนึงดอก
โลนึง อืม
ถ้าไปนะที่มันบ่จ้อนำน่ะมันไปเรื่อยๆนั่น
อืม อืม
น้ำพายลงมาจากภูแนมพวกนี้นี่
อืม
โอ้เป็นจะมีหอยปังเนาะ
เออก็จะมีอยู่เด้
นี่น้ำแบบนี้
ถามบ่ถามบ่นี่
บ่บ่ไปไปโลด
มีหอยปังอยู่บ่ติ
โอ้ครับเบิ่งเกษตรกรครับพี่น้อง
โอ้มันกระเจ้าใหญ่คักขนาดพวกนี้
อืมคุณหัวมันครับ
หัวมันกระเจ้าน่ะ
หัวมันเดือนสิบเอ็ดโอ้ โอ้เนี่ยครูมันถ่ายคลิปตอนได้เพิ่นสิว่าเนี่ยเนาะ
อืม ก็ถามเขาแหวถามเด่นเขาหนูว่า หมองหน้าผู้หน้าพาผม หมดผู้อยู่คนละข้างเลยหมดน่ะ
ครับผู้ข้างพี่กับผู้ข้างผู้กับผู้เด้อครับเด้อ
อืม น่ะ
ทางกลางพี่ก็สิเป็นป่าอ้อยป่ามันครับป่ายางครับ
ทาง
เออ
อยู่แอ่ง
กลางนี่ก็ห้อมภู
แอ่งกระทะเด้อครับพี่น้อง ทางแดงครับทางแดงครับ
ลงเลยนะ แดงกับใครอยู่ดอกสามเดือนเขาเขาก็ยก
ยังอยู่เขตพื้นที่ อำเภอ
ระตานหมดเลย
ดอนตาลกับอำเภอ อำเภอเมืองเนาะครับตำบลดงเย็นเนาะครับของจังหวัดมุกดาหาร สามแงมครับ ข้างทั้งทางหลังผมนี่ก็สิเป็นอำเภอเลิงนกทาเนาะครับ ข้างขวานี่ก็สิเป็น อำเภอดอนตาล ข้างซ้ายนี่ก็สิเป็นอำเภอเมือง ทางมาให้มาหน้ากับเจ้าเนี่ยมันสอดบ้านนั้นบ้านนี่ซื้อน้องพี่นะ
อืม
น้องครับ
เออ
ภูงามเด้อครับเด้อผมมี
นี่นะของนาภาพ โอ้แต่บางลั่นเนาะ
มีปลาบัวครับ
ขายตีนคู่เนาะ
มาเลาะเบิงบอนไซบังลั่นให้พ่อใหญ่ทอง
พูดทั้งฟองมีขับยางมาพี่
โอ้เมืองครับบางผู้ก็เป็นภูเป็นผาเด้อครับเด้อ โอ้ ทางก็ดีแน่บ่ดีแน่ผสมประสานกันไปนี่ละ
ซ้ำกับชีวิตคนเฮานี่ล่ะทางก็ได้ขึ้นๆลงๆคือกันนี่แหละ
อืม
ยามขึ้นมันก็ขึ้นยามลงมันก็ลง
สรุป โอ้เขาเขางามเลยนะ
โอ้ยหน้าผู้เนาะ
มันบ่ขาดน้ำ
หน้าตีนผู้ น้ำไหลมาแตะผู้นี่ไปใช้กับลงมันนี่บดนั่นแหละ
ฮอดสิขาดอยู่ในคันแทนั่นนะ
เออ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดครับมาต้องเข้าป่า เลาะภูเลาะผาเบิ่งธรรมชาติ อีสานบ้านเฮา แถวนี้ก็เจ้าสิใส่มันใส่มันเดือนสิบเอ็ดเด้อครับเด้อ บ่มีวัดแถวนี้เนาะ
บ่มี มีแสงขาวๆนะ
หลังคา
หลังคาบ่
หลังคาเทียม
ลานหิน
เฮ้ยนี่นะนี่
บ่นะ
ไหนเดี๋ยวนี้
นี่นะนี่นี่หลังคา
โอ้ยหลังคาว่าแม่นปูน
ขาวๆนี่
เทิงภูลานหินโลดแหล้ว
เออแม่นยกพลังเห็นแล้วนะ
ป่ายางเขาเจ้าเด้
แปดโลผู้ได้ซ้ำมัน ทำพระประหาอัน
เออ
บ้านเฮาผู้ได้นี่
อืมเอาเจ็ดแปดโล
อืมแต่ว่าทางบ้านเฮาดีกว่านี้
อืม
แม่นบ่จักมันก็สิซ้ำกันแหละครับแต่
โอ้ยบ่เรื่องกันนะ ทางไปทำผักนะ
ซ้ำๆกัน
มีหดน้ำมันบ่ได้หันน้ำประปาบ่ได้เขาใส่น้ำมันแพงโซลาร์เซลล์บ่
อ่า แม่น
เออโซลาร์เซลล์เลยเนาะ
เนาะ เนี่ยคือมีทางตัดเลยนี่ทางไปใส่
ทางเขาให้เขานะก็แล้ว
ก็เถียงเขาดีเด้ก็จังว่าเถียง
บ่ มันคือ
ชี้เถียงเขาอยู่เบิ่งหนึ่งนี่ก็สิลืมโลด
เรียกว่าทางขึ้นภูวะคือทางแดงดีเลยโอ้ไปบ้านคนนะนี่ได้พุ่น
ก็แล้วโลดแหล้วเนาะ
บ่บ่บ่ทางไปนะ
มีนาขึ้นไปเถียงหลังเดียวนี่นา
แม่นบ่ทางทางดีแท้
เขาเฮ็ดเองเขาเนาะ อ้าวเขาเฮ็ดเองเขาเออ
โอ้ โอ้
สิไปทาอบตกินดินกินเหล็กกินหินกินทรายนะบ่สิได้อีสังเห็นบ่มันมีเฮ็ดทางทำพระซั่นน่ะ
อืม
มันเอาขี้ดินดากให้เจ้าไปเที่ยวพุ่นตัว
ตัวนี้ภูเด้อครับเด้อนี่
งบมันก็ฟาดเอาเลยพี่ฟาดนี่
เขาใส่ไฟหยังตัวน้ำตัวนี้นะ
โซลาร์เซลล์
ใส่คือเว้นมีแพงเขา
โอ้ยแพงก็บ่เห็นแหละเนาะ
โอ้ยมันบางป่ามันก็สิเห็นบ่เนาะ
บ่ โอ้อยู่ตีนภูนะเนาะ
ซ้ำอยู่หน้าลุงข่อยนั่นแหละบักโครงการนั้น เจ็ดครอบครัวนั่นแหละ
โอ้
ที่ดินสละที่ดินให้ไร่หนึ่งน่ะ แล้วบัดนี้อัน ระยะท่อน้ำที่เขาต่อไปให้น่ะกิโลหนึ่ง กันเลยจากกิโล
หน้าผาหินครับแถวนี้ครับ เป็นภูเป็นผาครับ ป่ามัน โอ้มันเพิ่นก็งามเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งชมสวนเกษตรครับต้องผูก หน้าผาโอ้ย ธรรมชาติสวยงามครับพี่น้องมีภูมีผาล้อมรอบครับ โมเมนต์
โอ้เราไปถ่ายรถอย่าง
อืม